สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด Challenger เมืองทองธานีนะครับ ตอนนี้พามาแวะชมบูธ โอโมดา แอนด์ เจคู ซึ่งวันนี้ไฮไลท์ก็อยู่ที่รุ่นที่นำมาขายในประเทศไทย สอง รุ่นก็คือรุ่น ซี ไฟว์ อี วี แล้วก็รุ่น จี ซิก นะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดและความคึกคักของอา ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคนะครับ ผู้ชมที่เข้ามาในบูธนี้นะครับ รวมทั้งไปชมรถ concept car นะครับ ซึ่งทาง โอโมดา แอนด์ เจคู นำมาโชว์ในวันนี้ครับ
โดย JAECOO หก EV นะครับ เป็นรถออฟโรดพรีเมียมพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยี ภายใต้คอนเซปต์ Off-Road Trendy อัดแน่นด้วยพลังสุดแข็งแกร่งและสุนทรียภาพที่สวยงามนะครับ กับเบาะนั่งแบบ super comfort และเครื่องเสียง Infinity ลำโพง สิบสอง ตำแหน่งในรุ่น Long Range ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ กับโหมดการขับขี่ สี่ แบบ ที่ตอบโจทย์การขับขี่ทั้งในเมืองและขับขี่แบบสมบุกสมบันนะครับ พร้อมด้วยตัวถังผลิตจากอลูมิเนียมทั้งหมดแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต ระยะยื่นหน้าและหลังที่สั้นด้วย Approach Angle ยี่สิบแปด องศาและ Departure Angle สามสิบสอง องศานะครับทำให้การขับขี่แบบ Off-Road มีความคล่องตัวสูง ไฟหน้าแบบ Headlamp Matrix Adaptive ขณะที่ขุมกำลังนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้า มอเตอร์ สอง ตัว อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีในรุ่น JAECOO หก EV Long Range ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ และสมรรถนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า มอเตอร์เดี่ยว ขับเคลื่อนล้อหลัง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ สิบจุดห้า วินาทีในรุ่น JAECOO หก EV Long Range ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ดีไซน์ทรง One Box Design นะครับ ที่ทำให้ระยะยื่นหน้าและหลังสั้นมาก สามารถขับขี่ในระดับน้ำสูงสุด หกสิบ เซนติเมตร มี ระยะฐานล้อยาวถึง สองจุดเจ็ด เมตร และระบบควบคุมไฟฟ้าต่ำสูงอัตโนมัติ โดยราคา JAECOO หก เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ขณะที่ OMODA C ไฟว์ อี วี รุ่น Long Range Ultimate ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน เจ็ดจุดแปด วินาที วิ่งได้ ระยะทางสูงสุด ห้าร้อยห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ราคา OMODA C ไฟว์ อี วี เริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับ โอโมดา แอนด์ เจคู ประเทศไทยนะครับ เข้าร่วม งานมหกรรมรถยนต์หรือว่า Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ โดยแนวคิด New Energy New Eco New Era นะครับ สะท้อนถึงความมุ่งมั่น ในการสร้างระบบนิเวศพลังงานใหม่นะครับ ที่เปลี่ยนแปลงโลกและรักษาสิ่ง แวดล้อมนะครับ โดยภายในงานนะครับ ชู ข้อเสนอพิเศษสุดเร้าใจนะครับ การรับลูกค้าเข้ามาเป็นสมาชิก โอ เจ ครับ พร้อมกับโปรโมชั่นแคมเปญ Motor Expo Deal นะครับ ร่วมเป็นเจ้าของรถ OMODA C ไฟว์ อี วี นะครับ และ JAECOO หก อี วี นะได้ง่ายๆ ด้วยการผ่อน ซี ไฟว์ อี วี เริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะครับ พร้อมรับส่วนลดสูงสุดมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ และลุ้นรับสิทธิพิเศษอีกมากมายภายในงาน นอกจากนี้นะครับเพื่อฉลองโอกาสพิเศษส่งท้ายปีนะครับลูกค้า OMODA C ไฟว์ อี วี และ JAECOO หก อี วี ที่จดทะเบียนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสิทธิ์ลุ้นรับ ของรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านห้าแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โดยจะจับ รางวัลในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านช่องทางออนไลน์ของบริษัท โดยรางวัลประกอบด้วยรถยนต์ OMODA C ไฟว์ อี วี Long Range Plus จำนวน หนึ่ง รางวัลมูลค่า แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สร้อยคอทองคำหนัก หนึ่ง สลึง จำนวน สามสิบ รางวัล มูลค่ารวม สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ บัตรชาร์จรถไฟฟ้ามูลค่า สองพันห้าร้อย บาท จำนวน ร้อย รางวัลมูลค่า สองแสน ห้าหมื่น บาทนะครับ พิเศษสำหรับลูกค้า JAECOO หก อี วี มีสิทธิ์ซื้อชุดแต่งในราคาพิเศษนะครับ
ส่วนคันนี้นะครับ ที่แรปสีดอกไม้สวยๆ สดๆ นะครับ ซี ห้า อี วี นะครับ เป็นการทำสีมาเพื่อโชว์ในงานนี้เท่านั้นนะครับ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับของบูธ โอโมดา แอนด์ เจคู นะครับก็คือ concept car นะครับที่นำมา โชว์ในงานนี้นะครับ
iCar เอ็กซ์ ยี่สิบห้า รถ crossover ในรูปแบบ One Box Off-Road เอ็ม พี วี ครับ Off-Road สุดแข็งแกร่ง
ขณะนี้คันนี้นะครับ โอโมดา ซี ไนน์ หรือว่า ซี เก้า
ซึ่งเป็นรถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดสมรรถนะสูงนะครับ มีกำลังขับเคลื่อน รวมสูงสุด หกร้อยสิบแปด แรงม้า ที่สร้างมาตรฐานใหม่ด้านดีไซน์ ความสวยงามที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเส้นสายของกระแสน้ำ มีขุมพลังการขับขี่ที่เหนือชั้นด้วยเทคโนโลยีระบบการสะเทือนแบบ Continuous Damping Control นะครับ รองรับ การขับขี่เหมาะสมกับทุกสภาพถนน พร้อมระบบช่วยขับขี่ ชั้นสูง เอ ดี เอ เอส ถึง สิบเจ็ด ฟังก์ชันนะครับ
ขณะที่คันนี้นะครับ JAECOO เจ เซเว่น พี เอช อี วี นะครับ
เวอร์ชั่นพวงมาลัยขวานะครับ ซึ่งนำมาอวดโฉมอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะครับ โดยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุก ไลฟ์สไตล์การขับขี่ด้วยประสิทธิภาพประหยัดพลังงานสูงสุด มาพร้อมกับ ความปลอดภัยที่เหนือชั้น มีระยะทางขับขี่ไฮบริดกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร มาดูที่อีกหนึ่งรถยนต์ต้นแบบนะครับ Chery อี ศูนย์ ห้า หรือว่า Chery อี ศูนย์ ห้า นะครับ ซึ่งเป็น concept car ในรูปแบบของ Fastback Coupe ระดับ high-end นะครับ การออกแบบสะท้อนปรัชญาของเฟิงหยุนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกระแสลมที่พัดผ่านอย่างรวดเร็วและพลิ้ว ไหวไหลรื่นอย่างสง่างามนะครับ การตกแต่งภายในได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดวัฒนธรรมจีนนะครับ ภาพวาดก้อนเมฆ ภูเขา ความสง่างามและธรรมชาติ